สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสมุนไพรใกล้บ้านทางอาจารย์เช้าชาแนลมาพบกับท่านอีกแล้วนะครับวันนี้เข้าป่าโปร่งป่าเต็งลังมานะครับก้มหน้าลงพื้นดินเจอสมุนไพรชนิดหนึ่งครับเป็นสมุนไพรที่ถ้าไม่ก้มหน้าเดินก็คงมองไม่เห็นครับที่เห็นอยู่นี้เรียกว่าต้นหนูท้องขาวครับต้นหนูท้องขาวเนี่ยเป็น พืชล้มลุกนะครับเขาจะทอดยอดหรือว่าเลื้อยไปตามผืนดินนะครับยาวประมาณสักห้าสิบเซนหรือว่าประมาณสักหนึ่งเมตรประมาณนี้นะครับที่เห็นนะฮะที่เห็นอยู่นี้เป็นต้นหนูท้องขาวนะครับซึ่งมีสรรพคุณทางสมุนไพรด้วยนะครับกลับไปดูที่ตำราเนี่ยท่านจะเห็นว่าในภาคอีสานเนี่ยถ้า เป็นหมอพื้นบ้านแล้วก็จะใช้รากหรือลำต้นนะครับนำมาต้มกับน้ำดื่มเป็นยาบำรุงร่างกายและก็สามารถช่วยลดความดันโลหิตได้ด้วยนะครับรากหรือลำต้นมีรสจืดชุ่มนะครับถือว่าเป็นยาเย็นใช้เป็นยาแก้อาการร้อนในนะฮะรากหรือลำต้นนี่ใช้เป็นยารักษาทางเดินปัสสาวะติดเชื้อนะครับสำหรับ ใครที่มีปัญหาเรื่องทางเดินปัสสาวะหญ้าหนูท้องขาวหรือต้นหนูท้องขาวเนี่ยสามารถช่วยได้ครับใช้เป็นยาขับปัสสาวะก็ได้นะขับนิ่วในไตก็ได้นะครับแต่ว่า ตำรับยาขับนิ่วเนี่ยใช้หนูท้องขาวผสมเนี่ยประมาณทักสิบห้ากรัมนะครับใช้สือหวุ่ยนะซึ่งเป็นสมุนไพรจีนนะครับชวนพั่วเสือนี่ก็สมุนไพรจีนตงขุยจื่อนะครับแล้วก็เปียนชวีนะครับไฮจินชานี่ตำรายาว่าไว้นะครับใช้เยอะเหมือนกันนะครับจิ้วไม้แล้วก็เจอเซอร์นะครับฟูริง แล้วก็ มู่ทงนะครับผสมกับยาจีนทั้งนั้นเลยอันนี้ถ้าเป็นโรคทางเดินปัสสาวะนะครับแต่ว่าก็ต้องมีหนูท้องขาวของเราเข้าไปร่วมด้วยนะครับก็จดตำรับพวกนี้ไปร้านยาจีนมีหมดครับแล้วก็เอามาต้มรวมกันรับประทานโรคทางเดินปัสสาวะก็จะหายไปนะครับอีกสรรพคุณหนึ่งครับใช้รักษาตับอักเสบเฉียบพลันแบบเขาเรียกว่าแบบดีซ่านนะเป็นโรคดีซ่านนะครับอันนี้ก็คือใช้ทั้งรากทั้งต้นเลยนะครับเนี่ยเป็นกอกอแบบนี้ถอนขึ้นไปทั้งรากทั้งต้นก็เอาไปใช้ได้เลยนะครับใช้เป็นยาแก้ไต อักเสบได้ด้วยนะครับ ช่วยแก้อาการบวมน้ำนะเนี่ยต้นนี้นะครับช่วยแก้อาการบวมน้ำเดินเข้าป่าเนี่ยเขานานๆจะเจอเขานะครับก็ไม่ใช่เจอง่ายนะต้นหนูท้องขาวเนี่ยนะครับนะอยู่ในป่าเต็งรังซะเป็นส่วนมากนะครับสรรพคุณอีกอย่างหนึ่งครับเขามีสรรพคุณช่วยขับน้ำชื้นในร่างกายคือร่างกายถ้ามีความชื้นมากเกินควรเนี่ยกินตัวนี้เข้าไปเขาขับออกมาครับถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวนะครับเป็นยาหนูท้องขาวนะครับนะขนาดหรือว่าวิธีใช้ก็ใช้ประมาณนี้แหละครับ สิบห้าถึงสามสิบห้า กรัมส่วนต้นสดก็ใช้ครั้งละ ยี่สิบถึงหกสิบ กรัมก็ประมาณกำหลวมๆของมือก็คือกอหนึ่งเนี่ยพอดีนะครับถ้าไปต้มกินนะกอหนึ่งพอดีเลยนะครับ นี่ก็คือต้นหนูท้องขาวครับหนูท้องขาวถือว่าเป็น สมุนไพรที่หายากครับเพราะเจอเขาเนี่ยยังเจอตรงนี้ก็แค่ต้นเดียวเองนะครับ จึงนำเสนอเป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกันครับอาจารย์เช้า Channel สมุนไพรไกลบ้านหน่อยครับวันนี้เพราะต้องเข้าป่าเต็งลังนามาพบกับท่านนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์ไปนะครับกดติดตามกดรูปกระดิ่งเป็นกำลังใจให้อาจารย์เช้าพาเข้าป่าดูสมุนไพรครับสวัสดีครับ